สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผม AN Gamer ใน Channel ใหม่นะฮะ REC Games CH นะฮะ อันนี้ก็จะมาโปรโมท Channel ของ PM ฮะ MaMonkey Return นะฮะ ซึ่ง Channel ของเขาอะ Channel เก่าของเขาฮะ ได้โดนแฮ็กไปนะครับผม ก็เขาเพิ่งอัพคลิปได้ไม่เยอะนะฮะ ช่วยมาติดตามเขาหน่อยนะฮะ เขาจะกลับมาเร็วๆนี้แล้วนี่ครับ coming soon นะฮะ coming soon เนี่ยฮะ ก็ช่วยติดตามเขาหน่อยนะครับผม โอเคครับ MaMonkey Return นะ พิมพ์ตามนี้เลย รูปหน้าลิงนะครับ โอเค ยังไงวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ